ลองจินตนาการว่าเช้าวันพรุ่งนี้ข่าวด่วนบนหน้าจอโทรทัศน์ ประกาศออกมาว่า ไทย กัมพูชาปะทะกันบนท้องฟ้า เสียงเครื่องบินรบคำรามก้องแสงไฟจากมิสไซล์ฉีกท้องฟ้ายามค่ำคืน และความหวาดกลัวปกคลุมผู้คนบนพื้นดิน คำถามคือใครจะคว้าชัย จะเป็น Rafale เครื่องบินรบระดับโลกของกองทัพอากาศไทย หรือ JF-17 Thunder ของกัมพูชาที่ถึงแม้จะราคาถูกกว่าแต่ก็ไม่ธรรมดาแน่นอน วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกศึกแห่งศตวรรษที่กำลังจะเกิดขึ้นจริง สงครามทางอากาศไม่ใช่เรื่องง่ายมันไม่ใช่เพียงแค่การเปรียบเทียบว่าใครมีเครื่องบินรุ่นใหม่กว ห้าแต่ยังรวมถึงยุทธวิธีการรบ ความพร้อมของนักบิน และกลยุทธ์ที่อยู่เบื้อง หลังการตัดสินใจแต่ละครั้งไทย พึ่งพา Rafale เครื่องบินที่ทันสมัยที่สุดรุ่นหนึ่งของโลก ส่วนกัมพูชาเลือกใช้ JF-17 Thunder ที่พัฒนาโดยปากีสถานและจีนราคาถูกกว่าแต่สามารถนำมาประจำการได้จำนวนมากกลยุทธ์ คุณภาพปะทะปริมาณ จะเป็นตัวตัดสินผลของศึกนี้ ในวิดีโอนี้เราจะเปิดเผยข้อมูลที่หลายประเทศ ไม่อยากให้คุณรู้จุดแข็งของ Rafale ที่ทำให้มันเป็น ราชาแห่งน่านฟ้า และความลับของ JF-17 Thunder ที่ซ่อนพลังไว้เกินกว่าที่ใครจะคิดพร้อมทอ ทั้งเจาะลึกว่ากองทัพไทยและกัมพูชาจะใช้กลยุทธ์แบบไหน ในการปะทะกันจริงคุณต้องดูจนจบเพราะท้ายวิดีโอจะมี ความลับ ที่จะทำให้คุณต้องตกตะลึง ดังนั้น ห้ามกดข้าม เพราะตั้งแต่วินาทีนี้ไปทุกช่วงของวิดีโอคือกุญแจที่จะไขความจริงคุณอาจคิดว่าผลลัพธ์ชัดเจนว่า Rafale เหนือกว่าแต่เดี๋ยวก่อน เมื่อคุณได้เห็นความจริงอีกด้านคุณจะรู้ว่า JF-17 Thunder เองก็มีไพ่ลับที่พร้อมจะพลิกเกมได้ทุกเมื่อคำถามคือ เมื่อฟ้าสั่นสะเทือน จากการรบใครกันแน่จะเป็นผู้ครองน่านฟ้าไทย กัมพูชา เริ่มจากฝั่งไทยกับเดซอร์ Rafale เครื่อง องค์บินรบขับไล่อเนกประสงค์ที่ถูกออกแบบมาเพื่อทำทุกภารกิจ ทั้งโจมตีทางอากาศ ทางทะเล และทางบกจุดเด่นคือเทคโนโลยีล้ำยุค โดยเฉพาะระบบเรดาร์ บี สอง อี ซี ที่สามารถตรวจจับศัตรูได้รอบทิศทางแม้ ในสภาพอากาศที่เลวร้ายที่สุด Rafale จึงไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินรบธรรมดาแต่เป็น ศูนย์บัญชาการบินเคลื่อนที่ ที่สามารถควบคุมสถานการณ์รบได้จากบนท้องฟ้า Rafale ยังมีอาวุธร้ายแรงอย่างไมเคอร์และมิเทียมิเซอร์ ซึ่งเป็นมิสไซล์ยิงไกลที่ศัตรูแทบไม่มีโอกาสหนีรอดมิเทียมีระยะยิงไกลถึงกว่า หนึ่งร้อย ห้าสิบ กิโลเมตร ทำให้ Rafale สามารถโจมตีสอ ตรูก่อนที่อีกฝ่ายจะรู้ตัวจุดแข็งนี้เองที่ทำให้หลายประเทศเชื่อว่า หากไทยกับกัมพูชาปะทะกันจริง Rafale จะสามารถกำจัด JF-17 ได้ตั้งแต่ระยะไกล โดยไม่ต้องเสี่ยงเข้าสู่การต่อสู้ระยะประชิดเลยด้วยซ้ำอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญคือการฝึกนักบินไทย ที่ได้รับการเทรน ร่วมกับประเทศพันธมิตรหลายชาติ มีมาตรฐานสากล และมีประสบการณ์ในภารกิจผสมระหว่างประเทศนักบินที่ชำนาญเครื่อง Rafale สามารถใช้เทคโนโลยีได้เต็มศักยภาพต่างจากกัมพูชาที่อาจยังขาดการฝึกขั้นสูง ในระดับเดียวกันนี้อาจกลายเป็นข้อได้เปรียบที่มองไม่เห็นแต่ทรงพลังอย่าง มหาศาลแต่ฝั่งกัมพูชาก็ไม่ยอมแพ้พวกเขามี JF-17 Thunder ซึ่งแม้จะไม่หรูหราเท่า Rafale แต่กลับมีคุณสมบัติที่คุ้มค่ามากที่สุด ในงบประมาณที่จำกัดพัฒนาโดยปากีสถานและจีน JF-17 ได้รับการออกแบบมาให้บำรุงรักษาง่ายราคาต่ำ สามารถติดตั้งอาวุธได้หลากหลายครอบคลุมทั้งมิสไซล์พิสัยใกล้และไกลปืนกลอากาศ และระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่พัฒนาขึ้น เรื่อยๆ จนปัจจุบัน ไม่ควรมองข้าม JF-17 รุ่นใหม่ บล็อก สาม มาพร้อมมีสเตเรดอร์เช่นเดียวกับ Rafale รวมถึงมิสไซล์ ดี วี อาร์ รุ่น พี เอล สิบห้า ที่มีระยะยิงยาวไกลไม่แพ้ เอ็ม ที อาร์ ของฝั่งฝรั่งเศสนี้ นั่นคือเหตุผลที่หลายคนบอกว่าอย่าประมาท JF-17 เพราะถ้าเข้าสู่สนามรบจริงๆ เครื่องบิน Thunder อาจสร้างเซอร์ไพรส์ได้อย่างไม่คาดคิดกัมพูชาอาจเลือกใช้จำนวนมากเข้ากดดันฝ่ายตรงข้าม ให้สับสน จนเสียเปรียบสงครามไม่ใช่การต่อสู้แบบหนึ่งต่อหนึ่งเสมอไปหากกัมพูชาสามารถนำ JF-17 จำนวนมากเข้ามาโจมตีพร้อมกันไทย ก็อาจต้องใช้ทรัพยากรจำนวนมากเพื่อรับมือ Rafale อาจเหนือกว่าทีละลำแต่ถ้าถูกถาโถมด้วยฝูง JF-17 หลายสิบลำ พร้อมกันเกมอาจเปลี่ยนทันที นี่คือกลยุทธ์ ปริมาณสู้คุณภาพ ที่กัมพูชาสามารถใช้เพื่อพลิกตารางสงครามแต่จุด ดอนของ JF-17 คือระบบป้องกันตัวเอง และความทนทานต่อภารกิจ ระยะยาวอัตราการบินซ้ำต่อวันอาจไม่สูงเท่า Rafale ทำให้ในสงครามยืดเยื้อกัมพูชา อาจเจอปัญหาเรื่องกำลังและทรัพยากรนี่คือความจริงที่หลายคนมองข้ามแต่กลับเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ในการตัดสินผลแพ้ชนะลองนึกภาพท้องฟ้าชายแดนไทย กัมพูชาเต็มไปด้วย Rafale บินด้วยความเร็วเหนือเสียงขณะที่ JF-17 ฝูงใหญ่ พยายามเข้ามาใกล้การปะทะครั้งแรก จะเป็นตัวชี้ชะตาหาก Rafale ใช้มิเทียยิงได้ผลตั้งแต่ระยะไกลกัมพูชาอาจเสียเปรียบทันทีแต่ถ้า JF-17 สามารถหลบหลีกและเข้าถึงรัฐ ระยะประชิดได้ความได้เปรียบอาจพลิกกลับอย่างรวดเร็ว สิ่งที่ทำให้การต่อสู้ครั้งนี้น่าจับตามองคือมันไม่ใช่เพียงการดวลกันของเครื่องบินแต่ยังเป็นการดวลกันของกลยุทธ์ไทย อาจเลือกใช้การโจมตีแม่นยำรวดเร็วและควบคุมพื้นที่น่านฟ้าขณะที่กัมพูชาอาจใช้กลยุทธ์กองโจรทางอากาศคือใช้จำนวนมากกดดันไม่หยุด และพยายามทำให้ไทยเสียขวัญอีกประเด็นที่น่าสนใจคือปัจจัยทางภูมิศาสตร์ชายแดนไทย กัมพูชามีพื้นที่ภูเขาป่าไม้และเขตเมืองหลายแห่ง ซึ่งทำให้การต่อสู้ซับซ้อนขึ้น JF-17 อาจใช้ประโยชน์จากการบินต่ำเพื่อเลี่ยงเรดาร์ขอ ณที่ Rafale จะอาศัยเรดาร์อันทรงพลังเพื่อควบคุมท้องฟ้าเหนือพื้นที่เหล่านี้ศึกครั้งนี้ จึงไม่ใช่เพียงแค่การแข่งเครื่องบินแต่เป็นการใช้ภูมิประเทศเข้ามามีบทบาท โดยนักวิเคราะห์ทหารหลายคนเชื่อว่า หากสงครามเกิดขึ้นในช่วงเวลาสั้นๆ Rafale จะครองความได้เปรียบอย่างชัดเจนด้วยเทคโนโลยี และมิสไซล์มิเทียแต่ถ้าสงครามลากยาวไปหลายวัน JF-17 อาจค่อยๆ สร้างความเสียหายและบ่อนทำลายศักยภาพของ Rafale จนไทย ต้องใช้ทรัพยากรมหาศาลเพื่อรับมือดังนั้นผลลัพธ์ของสงครามนี้จะไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าใครมีเครื่องบินที่ดีกว่าเพียงออย ห้างเดียวแต่จะขึ้นอยู่กับการวางแผนและการตัดสินใจ ในสนามรบแบบเรียลไทม์หากไทย ใช้เทคโนโลยีได้เต็มศักยภาพ และกัมพูชาใช้ปริมาณได้เต็มที่ใครกันแน่ที่จะยืนหยัดอยู่บนท้องฟ้าได้จนถึงวินาทีสุดท้าย และนี่คือเวลาของความจริง ผู้เชี่ยวชาญส่วนใหญ่บอกว่า Rafale มีความเหนือกว่าชัดเจน ในด้านเทคโนโลยีระบบเรดาร์และมิสไซล์มีที่อาจที่ยากจะหาคู่แข่งได้แต่ในโลกแห่งความจริงปัจจัยอื่นๆ เช่นจำนวนเครื่องบินการสนับสนุนจากพันธมิตร และภูมิประเทศอาจเปลี่ยนผลลัพธ์ได้ทั้งหมดกัมพูชาอาจใช้ JF-17 เข้าตีพร้อมกันเป็นฝูงใหญ่ และกดดันไทยอย่างที่หลายคนคาดไม่ถึงสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ การโจมตีแบบไม่ทันตั้งตัว หากกัมพูชาเลือกเวลาที่เหมาะสมใช้ JF-17 เข้าถล่มแบบสายฟ้าแลบ Rafale อาจไม่มีเวลาตอบสนองเต็มที่แม้แต่เครื่องบินที่ล้ำสมัยที่สุดก็อาจพลาดได้ถ้าถูกโจมตีในจังหวะที่ไม่พร้อม นี่คือเหตุผลว่าทำไมสงครามจึงเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ดังนั้นศึก Rafale vs JF-17 Thunder จะไม่ใช่แค่สงครามของเหล็ก และไฟแต่มันคือสงครามของสมองและกลยุทธ์ทุกการตัดสินใจบนท้องฟ้าอาจเปลี่ยนผลลัพธ์ของสงครามทั้งศึกได้ภายในไม่กี่นาทีใครมีไหวพริบมากกว่า ถ้าใครมีแผนสำรองที่ดีกว่าคนนั้น จะเป็นผู้ครองน่านฟ้าในที่สุด และตอนนี้คำถามก็ส่งต่อมาถึงคุณ ถ้าวันหนึ่งไทยกับกัมพูชาปะทะกันจริงใครจะชนะ Rafale ผู้ครองเทคโนโลยีล้ำสมัย หรือ JF-17 Thunder นักสู้แห่งจำนวนและความคล่องตัว แสดงความคิดเห็นของคุณด้านล่าง เพราะนี่ไม่ใช่แค่เรื่องสมมุติแต่มันอาจกลายเป็นความจริงในอนาคตอันใกล้